สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้จะแนะนำวิธีการติดตั้ง v two ray และ slow DNS ใน Http custom นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เรามาดูเรื่องเซิร์ฟเวอร์กันก่อนนะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อนๆเข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า ยู ดี พี Custom Online นะครับ ยู ดี พี Custom Online นะครับ ก็จะได้หน้าตาเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราเข้าไปดูข้างในก่อนว่ามีอะไรบ้าง ด้านบนขวามือมีคำว่าเมนู เพื่อนๆแตะเมนูนะครับ เสร็จปุ๊บไปหาคำว่า Server v two ray slow DNS นะครับ Server v two ray slow DNS ตามลูกศรเลยนะครับ ความหมายหรือคุณสมบัติที่น่าสนใจนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เข้าไปก่อนปุ๊บ เสร็จปั๊บ เสร็จปั๊บ ก็จะมีตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ วี พี เอ็น v two ray นะครับ DNS เดี๋ยวขอแปลเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ โอเค จะได้ดูง่ายนิดนึงนะครับ v two ray วี พี เอ็น Server นะครับ v two ray DNS นะครับ ด้านล่างก็เป็นรายละเอียดนะครับ เอ่อ เราจะแยกกันเป็นสองตัวนะครับ ส่วนแรกคือ v two ray v two ray คืออะไรนะครับ ข้อที่หนึ่ง เป็นโปรโตคอล วี พี เอ็น คือสร้างอุโมงค์ วี พี เอ็น คุณสมบัติข้อที่สอง หลบเลี่ยงการเซ็นเซอร์นะครับ ข้อที่สาม ปรับแต่งได้สูงนะครับ ปรับแต่งได้สูง นี่คือเป็นคุณสมบัติของ v two ray นะครับ DNS นะครับ DNS ตัวนี้เราจะใช้เรียกว่า slow DNS นะครับ slow DNS slow DNS มีคุณสมบัติหลัก อะไร ข้อที่ หนึ่ง ชะลอการตอบสนองของ ดี เอ็น เอส ข้อที่ สอง หลีกเลี่ยงการบล็อกนะครับ ก็เป็นคุณสมบัติคร่าวๆนะครับ ด้านล่างนะครับ มีคำว่า select server นะครับ select server เพื่อนๆต้องสังเกตที่หนึ่งนะครับ remain แปด from สิบห้า คือเหลือ แปด แปด server นะครับ เราก็แตะด้านล่างนะครับ แตะ select เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ชื่อผู้ใช้นะครับ ก็กรอกตามสะดวก ผมใช้ตัว J ห้าหกเจ็ด นะครับ J ห้าหกหกเจ็ด ชื่อผู้ใช้ ตรงนี้เรากรอกรายละเอียดนะครับ Z I V L E O นะครับ กรอกรายละเอียดตามข้างล่างนะครับ แล้วก็แตะสร้าง สร้างตอนนี้นะครับ สร้างตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ก็จะมีก็มี user domain N S I P S D S public key port นะครับ expire account account ตัวนี้จะเป็นของ v two ray นะครับ เพื่อนๆแตะ copy นะครับ แตะ copy ไว้ก่อน เสร็จปุ๊บ เราจะไปใช้แอปตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Http custom นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะหน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าต่างจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอเข้าไปหน้าแรก เพื่อนๆ ติ๊ก slow DNS นะครับ v two ray นะครับ เสร็จปุ๊บ ด้านบนนะครับ มีสัญลักษณ์เหมือนเอ่อลูกศรนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆแตะปั๊บ แล้วก็เลือก v two ray setting นะครับ v two ray setting ปั๊บ ก็ไปแตะ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมขวามือนะครับ ตามลูกศรเลยปั๊บอ่าก็เรียบร้อยวางที่เรา Copy เรียบร้อย v two ray Copy Success นะครับ ก็เป็นรายละเอียดของ v two ray กลับมา พอกลับมาปุ๊บ ก็ไปแตะสัญลักษณ์ลูกศรเหมือนเดิมนะครับ ก็แตะคำว่า slow D N S setting นะครับ อันดับแรก no ตัว domain name system นะครับ เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้เป็น แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด นะครับ เสร็จปุ๊บ name server นะครับ name server name server นะครับ ตัวนี้ domain N S นะครับ แต่ copy ตัวนี้นะครับ copy เสร็จปุ๊บ เราก็มาวาง name server นะครับ ต่อมา public key นะครับ ก็ไป copy ตัวนี้นะครับ public key copy เสร็จปุ๊บ ก็มาวาง public key นะครับ แล้วก็แตะ apply นะครับ ก็เป็นอันว่าเราได้เซต v two ray และ slow D N S เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาแตะด้านล่างนะครับ connect แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ด้านบนมีสัญลักษณ์รูปกุญแจนะครับ ด้านขวาตามลูกศรมีคำว่าล็อก เพื่อนๆแตะล็อกนะครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่า H T T P ready to use นะครับ ก็เป็นอันว่าการเชื่อมต่อเราเรียบร้อยนะครับ ด้านขวามือมี สาม จุดนะครับ สาม จุดตัวนี้จะมีหัวข้อคำว่า utility เพื่อนๆแตะนะครับ แล้วก็แตะ auto ping นะครับ enable log นะครับ แล้วก็ตัว fork ตัวนี้เป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ T L S สอง wake lock นะครับ auto replace นะครับ ก็แตะประมาณ ห้า จุดเพื่อช่วยในการเชื่อมต่อของ วี พี เอ็น ของเราให้ต่อเนื่องและปลอดภัยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้เคล็ดลับดีๆในการที่จะใช้ทั้ง v2ray และก็ slow DNS นะครับ ใน Http custom เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ